ชุมชนมุสลิมบางกอกน้อย นอกจากจะมีวัฒนธรรมของชุมชนแล้ว ยังมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชุมชน ก็คือในเรื่องของอาหาร โดยอาหารของพี่น้องบางกอกน้อยเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันในสังคมอย่างกว้างขวาง อาทิเช่นอย่างข้าวหมกสามสี หรือข้าวหมกมัธยานี และก็ขนมปังยาสุมตลอดจนขนมปังไส้เนื้อสโมซาและอื่นๆ เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักกันในสังคมมุสลิมว่าวัตถุดิบที่นำมาประกอบรสชาติของอาหารที่แตกต่าง และจะเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนจริงๆครับวันนี้เราได้มีโอกาสมา พบกับ ผู้ที่จะประกอบการในเรื่องของขนมปังยาสุม ซึ่งก็ค่อนข้างจะลือชื่อในสังคมเป็นอาหารที่น่ารับประทาน และคงได้มีโอกาสที่จะพบกับต้นตำรับขนมปังยาสุมของบางกอกน้อย จากร้านสุลตาน่าครับ
ชุมชนบางกอกน้อย เป็นชุมชนมุสลิมที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีความเป็นมาที่น่าสนใจของชาวชุมชนมากมาย อีกทั้งยังมีอัตลักษณ์ของชุมชน มีขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา รวมถึงวิธีการกินที่มีเอกลักษณ์ของดี อาหารเด่นของชาวบางกอกน้อย
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นอาหารของดีของชุมชนบางกอกน้อยอะค่ะที่คัดมาตัวอย่างก็จะมีเริ่มเป็นขนมปังยาสุมอันนี้จะเป็นจุดเด่นของบางกอกน้อยเลยคือหาทานได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแกงกุซีไก่ ซึ่งจะทานคู่กับขนมปังงาค่ะ แล้วก็จะมีขนมปังไส้ตัวนี้จะทำเป็นเอกลักษณ์เป็นเครื่องมัฟฟาโรนของเราเองเลยนะคะจะมีทั้งไส้เนื้อและไส้ไก่ค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็นซาโมซาซาโมซาก็คือเครื่องก็จะไม่เหมือนกับทางซาโมซาของอินเดียจะเป็นเครื่องที่ทางสูตรของบางกอกน้อยนะคะก็เอามาห่อจะคล้ายๆของอินเดียแต่ว่าลักษณะพิเศษของเราคือมุมจะไม่แตกไส้จะไม่แตกอะค่ะข้างในก็จะเป็น เนื้อ แน่นๆแบบนี้เลยอะค่ะ ต่อไปก็คือข้าวหมกสามสี อันนี้คือสามสีที่เรียกว่าสามสีอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีเขาจะมีเรียกว่าข้าวเครื่อง แล้วก็ข้าวขาว ซึ่งข้าวขาวอะค่ะจะมีผสมเป็นสองสี รวมกันก็จะได้เป็นข้าวหมกสามสีอันนี้ค่ะ อันนี้เป็น
ข้าวหมกเบียร์นี่
ของที่ข้าวหมกเบียร์นี่อินเดียค่ะ ที่ทางร้านคิดค้นมาเนื่องจากว่าพี่สาวเขาชอบไปชิมอาหารมา ก็เลยมาคิดค้นเป็นข้าวหมกอินเดียสูตรของเราเอง คือจะมา adapt กับเครื่องของข้าวหมกสามสีค่ะ แต่ว่าจะมีความเผ็ดร้อนกว่าค่ะ
พูดถึงขนมปังยาสุมนะคะขนมปังเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่ยังไม่มีเตาอบนะคะสมัยก่อนก็ใช้กระมังใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วก็ใส่ถ่านไว้ข้างล่างถ่านเตาอ่ะแล้วก็มีแผ่นสังกะสีรองเริ่มแรกทำขนมปังก่อน นะคะแล้วก็ มาผสมเสร็จแล้วก็เอาผสมเครื่องสมุนไพร อย่างเงี้ยส่วนมากจะมาจากทางอาหรับทานแล้วรู้สึกทำให้เจริญอาหารที่จริงอ่ะ เราทำสำหรับเอาใจผู้ใหญ่สมัยก่อนใช่ไหมคะผู้ใหญ่บางทีก็เบื่ออาหารอะไรต่ออะไรก็คิดค้นทำกันขึ้นมาผสมผสาน ทำกันขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้ใหญ่ทานและเป็นขนมปังที่เป็นจุดรวม ของพี่น้องสมัยก่อนนะคะเพราะการทำขนมปังก็ทำยากมาก แล้วก็ต้องนวดแป้งนานๆสมัยก่อนก็ไม่มีเครื่องนวด ทำแล้วก็ต้องผิงกับเตาถ่าน นะคะใช้เวลานานมากกว่าจะสำเร็จมาทุกคนแถวหมู่บ้านบางกอกน้อยก็ร่วมมือกันทำแล้วก็แจกจ่ายกัน ทานเป็นที่สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง
ขั้นตอนการทำอะนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเริ่มแรกก็คือเราจะทำนวดขนมปัง แล้วก็อบขนมปังให้เสร็จออกมาด้วยถาดฟอยล์เนี้ยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็คือจะมีเครื่องคือเราจะแยกเป็นเครื่องเนื้อ แล้วก็เครื่องผัก เครื่องเนื้อเนี่ยก็คือจะเป็นสูตรเฉพาะ ของทางคุณแม่อะค่ะค่ะ แล้วก็เราก็จะเอามาผสมกับผัก ก็จะมีหอมใหญ่ มะเขือเทศแล้วก็ใบกุยช่ายอะค่ะ ก็เอาเครื่องทั้งสองอย่างผสมรวมกัน เสร็จแล้วก็เอามาโปะหน้า อันนี้วิธีการเนี้ยเขาเรียกว่าวิธีการสุมเขาก็เลยเรียกว่าเป็นขนมปังยาสุมอะค่ะ ก็สุมรวมกันโปะรวมกันเสร็จแล้วก็เข้าเตาอบ หลังจากนั้นพออบสักประมาณ 10 นาทีให้ผักสุกอะค่ะ แล้วเราก็จะเอาหอมเจียวมาโรยหน้าค่ะ แล้วก็พริกค่ะ ทานเพื่อเพิ่มความอร่อย
นี่ นะ
คุณแม่ก็คือรับถ่ายทอดมาจากรุ่นผู้ใหญ่มาค่ะทำมาเรื่อยๆก็เริ่มแรกก็คือเลี้ยงแขกทั่วไปที่มาเยี่ยมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทานกินที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มทำแจกแล้วมีคนเริ่มสนใจขึ้นมาค่ะเขาก็เลยขอซื้อสั่งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สั่งทำ
ก็เริ่มจากเปิดเป็นออเดอร์ สั่งทำตามตอนแรกก็คือโทรศัพท์สั่งมาปกติแล้วก็เริ่มมาสั่งบนหน้า Facebook ทำเพจขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นพอออเดอร์เริ่มเยอะขึ้นแล้วก็เราก็อยากจะ เผยแพร่อาหารอีกหลายๆอย่างก็เลยมาเปิดเป็นหน้าร้านขึ้นมาค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นอาหารที่ว่า ทำให้คนไทยพุทธ ก็ได้รู้จัก ว่า วัฒนธรรมการทานอาหารของมุสลิมเป็นยังไง
เพราะว่าอันนี้จะเป็นลูกค้าที่เป็นคนไทยส่วนใหญ่ก็คือชิมแล้วก็ติดใจค่ะชอบ
แล้วก็มีการสั่งซื้อ
ค่ะออเดอร์มาเรื่อยๆค่ะ อาหารที่เป็นของดีของบางกอกน้อยที่เราทำขายอะค่ะก็คือเป็นอาหารที่
เราทานยังไง
ทางบ้านเราทานยังไงเราก็คือทำออกมาให้ลูกค้าทานอย่างนั้นเลยอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมอาหารของดีของบางกอกน้อยคือ มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆคือจะหาที่ไหนไม่ได้อยากให้มาลองชิมกันค่ะ
วัฒนธรรมและความเป็นอยู่ หากเพียงแต่ชาวชุมชนมองเห็นคุณค่า มีความภูมิใจที่จะคงรักษา และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับขนมปังยาสุม ที่เป็นอาหารดี อาหารเด่น ที่อยู่กับชุมชนบางกอกน้อย สืบทอดมาเป็นเวลายาวนาน